สวัสดีครับ กลับมาพบกับโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับทริปนี้ก็เป็นทริปท่องเที่ยวอีกแล้วนะ ก็เมื่อเพาะเห็ดฟางน้อยเราก็ออกเที่ยวได้นะ ถ้าเห็ดฟางเยอะเราก็ไปไหนไม่ได้นะ วันนี้เราอยู่ที่ด่านเจดีย์สามองค์อำเภอสังขะจังหวัดกาญจนบุรีนะ วันนี้ก็คือไปเที่ยวสะพานมอญแล้วก็เลยมานะ เพราะว่าอยู่ห่างจากสะพานมอญไม่มากนะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ20 กิโลได้นะ 20-30 กิโลนะ โดยประมาณนะไม่แน่ใจนะ แต่ทีนี้ว่าเรามาแล้วนะ จากบ้านเราก็มา 200-300 กิโลแล้วนะ จากสะพานมอญก็เลยว่ามันไม่ไกลมากนะ แค่ 20-30 กิโลเลยมาอีกนิดนึงนะ อันนี้ก็คนเยอะนะ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นจุดที่เขาขายของกันนะ ด่านเจดีย์สามองค์ก็จุดผ่อนปรนค้าขายของไทยกับพม่านะ ทางด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น ทางเข้านะ ทางเข้าด่านพม่านะ ตรงข้ามนั้นก็เป็นตรวจคนเข้าเมือง เนี่ยข้ามไป เราข้ามไป ก็เป็นประเทศพม่าเลยนะ ปกติจะเปิดให้ข้ามได้นะ ก็คือทำหนังสือแล้วก็เปิดข้ามไปเที่ยวนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีสถานการณ์อะไรตึงเครียดไม่รู้ ก็ข้ามไปไม่ได้นะ เนี่ยเพื่อนๆดูทะเบียนรถนะ ทะเบียนรถก็เป็นของพม่าแล้วนะ ก็คือข้ามไปเอามือยื่นไปก็เป็นพม่าแหละ พูดง่ายๆเราโดดก็ไปก็เราก็เป็นต่างด้าวอะ ต้องทำหนังสือเข้าไปนะ ช่วงนี้น่าจะมีสถานการณ์ตึงเครียดอะไรก็คือไม่ให้เข้าไปเที่ยวนะ ปิดเลยนี่ห้ามเข้าห้ามผ่าน ก็เดี๋ยว ไปดูค้าขายดีฟ่าว่าเขาค้าขายเขามีอะไรขายกันบ้างนะ จุดนี้เขาก็ปิดไปแล้ว เราก็เดินแค่เดินมาเที่ยวมาดูเฉยๆว่านี่มันเป็นช่องพม่านะ นี่เราเข้ามาแล้ว ก็สาวๆนะสาวๆพม่าทางนั้นนะข้างในนะขายของนะ ขายของโดยมากก็จะพูดไม่ค่อยชัดนะ ก็น่าจะเป็นคนท้องถิ่นแหละพม่าแหละ ก็หลักๆนะหนักไปทางพวกของกินนะ กับ เหล้าเบียร์นะ เดี๋ยวก็ เดินไปเรื่อยๆนะ นี่ก็จะเป็นพวกขนมเยอะนะ สงสัยคนพม่าชอบทานขนมนะนี่ขนมเยอะเลย ก็ไม่แพงนะห่อหนึ่งก็25 บาท 4 ห่อ100บ้าง 3 ห่อ100บ้าง อันนี้จะทีมงานที่มาก็ มีกัน 5-6 ท่านนะ ก็ซัดแต่ขนมกันไปอย่างเดียวนะ ส่วนเราเองเราก็จะเดินดูเหล้านะว่าเหล้ามันอยู่ตรงไหนนะ ก็จะได้ซื้อมาฝาก พรรคพวกนะ เพื่อนผู้ชายนะที่อยู่ที่บ้านเรานะ อันนี้ก็เป็นเครื่องไม้นะ มีทั้งหมดโต๊ะเก้าอี้ ม้านั่ง ตะหลิว ช้อนอะไรที่ทำมาจากไม้นะ ของประดับตกแต่ง เพียบภาพเครื่องประดับนี่ก็จะเป็นเครื่องประดับนะเครื่องประดับเราไม่เน้นนะ เครื่องประดับก็จะเป็นพวกหยกพวกหิน ถ้าสายที่ชอบเครื่องประดับ ก็แวะ ชมงานได้นะแต่นี่เราไม่ได้เน้นนะ เราเน้นไปทางเหล้าเบียร์นะ อันที่จริงก็ไม่ได้เน้นว่าจะกินอะไรหรอกก็เน้นว่ามาซื้อเป็นของฝาก ของ กำนันนะเพราะว่า เรามาไกลนะนี่เหล้าเบียร์รู้สึกว่าบุหรี่เนี่ยนะจะให้ออก2หีบนะ2หีบก็ คัตตอนยาวๆนั่นแหละนั่นเรียก1หีบเนี่ย ปึกๆเนี่ยเรียก1หีบรู้สึกว่าจะได้2หีบแล้วก็เบียร์รู้เหล้าอ่ะเหล้ารู้สึกว่าจะได้ประมาณ2ลิตรนะที่สอบถามนะ สอบถามคนขายก็รู้สึกว่าจะได้ประมาณ2ลิตรนะก็ไม่ได้แพงมากนะขวดหนึ่ง70 บาท100 บาทนะคิดเป็นเงินไทยนะแต่ก็อีกแหละอยู่บางยี่ห้อนะนี่สาวพม่าเลย นี่สาวพม่าเห็นกล้องยิ้มเลย ถ้าเป็นเหล้านอกยี่ห้อดีๆสมมุติว่าขวดละประมาณ 800-900 เขาก็จะขายประมาณ 400-500 นะ ผมไม่แน่ใจนะผม ว่า ตามความรู้สึกผมคิดว่าภาษีของพม่าน่าจะถูกกว่าไทยนะ เขาถึงขายถูกได้นะแต่ก็มีสแตมป์นะมีสแตมป์ที่หัวที่ขวดนะไม่ใช่ว่าไม่มีสแตมป์นะเขาก็เสียภาษีของเขานะแต่คิดว่าภาษีเขาน่าจะถูกแต่พอมาขายบ้านเราถึงกับ 700-800 เลยนะถ้าเขาขาย 400-500 เนี่ย นี่ก็ ถ้วยน้ำชา อันนี้แม่บ้านของเราเองนี่ เล่นอะไรมาไม่รู้ นี่ก็ลูกสาว อันนู้นก็ นี่ก็ทีมงานก็ อันนี้เป็น ผ้าพันคอ นู่นถุงดำๆนู่นที่หิ้วข้างหน้านั่นเหล้านะเหล้าเขาก็ใส่ให้นะใส่ถุงดำให้นะ แต่เดี๋ยวเราออกมาจากด่านเจดีย์สามองค์ แล้วเดี๋ยวก็จะมีตรวจนะตรวจคนเข้าเมืองอีกทีนะตรวจคนงานตั้งตรวจต่างด้าวว่ามีต่างด้าวเข้ามาไหมหลบหนีเข้าเมืองไหมเขาก็เป็นพี่ทหารนะทำตามหน้าที่ของเขา เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ ไม่ได้ มีอะไร ว่าก็จะมีพวกเสื้อผ้านะทีนี้ เสื้อผ้าเราก็ซื้อไม่ได้หรอกไม่ใช่ซื้อไม่ได้เราซื้อได้แต่เราจะไปใส่ที่ไหนนะเรื่องของเรื่องก็คือปัญหาตรงนั้นเราจะไปใส่ที่ไหนถ้าเราซื้อมาแล้วแต่ถ้าซื้อเป็นที่ระลึกอะไรก็อย่างนั้นก็คงจะได้นะ นี่ก็ไม้กวาด ไม้กวาดก็10 อัน 350เนี่ยมัดโตๆนี่เลย สองข้างทางที่เราผ่านมาด่านเจดีย์สามองค์หรือว่ามาสังขะนี้จะมีต้นไม้ฝาดเยอะเลยนะถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาส มาเที่ยวลองสังเกตดูนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่ะ มันจะเป็นดอกพวงๆขาวๆนั่นแหละ ทีแรกเราก็ไม่รู้หรอกเราซื้อไม้ฝาดแล้วเราถึงรู้เพราะว่าเราไปเจอคนตัดเราไปเจอคนเขาขี่รถมาตัดนะเราถึงรู้ว่ามันเป็นต้นไม้ฝาดก็อันนี้เป็นร้านกาแฟกระบองเพชรเล็กน้อย อันนี้ก็ แต่ว่าแตงโมนะแตงโมไม่รู้ได้ผ่านมาหรือยังนะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่านะแตงโมลูกใหญ่มากนะ ไม่เอานะเราเลยไม่เอาเพราะว่าเรากลัวว่ามันหนักนะ ก็มีแตงโมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวมารีวิวด่านเจดีย์ 3องค์นะ ก็ฝากคลิปท่องเที่ยวไว้บ้างนะสลับกับคลิปการเกษตรนะ จะได้ไม่เบื่อกันนะดูคลิปการเกษตรบ่อยๆก็จะเบื่อนะนี่ล่อมาเพียบเลยไอ้ถุงดำๆนั้นอย่างที่บอกนะมันคือเหล้านะเราได้เหล้ามาแล้วหลายขวดเลย
โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป คลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า